คนผิดป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยใช่ใช่
โค้ก
ไม่ใช่พิษพี่
เข้าขวดมาสิลูกทำไมมันไม่เห็นเข้าเหมือนในคลิปเลยวะ
ต้องเอาปีมาเป่าคุยปะ ฮะเอาปีมาเป่าคุยอะไร อ่า
พี่โจโฉครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่
พี่จับได้งูตัวนี้พี่โจโฉมันคืองูอะไรครับ
งูเขียวพระอินทร์ครับไม่มีพิษจะบอกว่ามีพิษก็ได้แต่พิษอ่อนมากครับ
ดีนะอย่างนี้
ตอนแรกมันมาจากไหนวะมาจากข้างบนน่ะ
มันตกเหรอ
ไม่มันตกผ่านพี่มาเลย เฮ้ยเอาขวดไม่ตีไม่ตีเอาขวดเอาขวด ไม่เอาขวด กูบอกแล้ว ไอ้พี่หมดแล้วพี่ ใช่อุ้ยออยจะเจอออยจะถูกหวยหรือเปล่าพี่พิมพ์ พี่พิมพ์ตกใจ อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อน อย่าตื่นตระหนก เฮ้ย มันไม่รู้ว่างูอะไรเดี๋ยวทำเองไอ้นี่ก็อยากได้คอนเทนต์จังไอ้เหี้ย
ไม่
ไม่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่มันมีลายเนี่ย
ไม่อยู่เงียบๆก่อนทุกคนขอขอขอเงียบๆหน่อย
คนผิดป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยใช่
โค้กโค้ก
ไม่ใช่พิษพี่
พี่ภูมิครับ
พี่บุ๋มครับงูงูครับ
หวังว่าเป็นงูสิงนะครับ อร่อยเลยอ่ะ
เข้าขวดมาสิลูกทำไมมันไม่เห็นเข้าเหมือนในคลิปเลยวะ
ต้องเอาปีมาเป่าคุยปีมาเป่าคุยปะฮะเอาปีมาเป่าคุยอะไร
อ่า เข้าเลย
เอาฝามาฝามา
นี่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 
แล้วมันเข้ามันออกไม่ได้แล้วค่อยๆปล่อยมันเออ
เตรียม
อ่า
แหม่นึกว่างูสิง เกิดมาไม่เคยแดกมีงูสิง ถ้าเกิดตรงนี้ก็ต้องเทเหล้าขาวใส่แล้วล่ะ
แซ่บเป็นตาแซ่บ
นี่เราก็เอาไปปล่อยเขานะครับแค่ไปปล่อยในบ้านคนอื่นเท่านั้นแหละ เดี๋ยวถ่ายให้พี่โจโฉดูไหมว่ามันคือปลาอะไรเป็ด พี่โจโฉน่าจะเยอะอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ในป่าอยู่ในป่าพี่โจโฉครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่
พี่จับได้งูตัวนี้พี่โจโฉมันคืองูอะไรครับ
งูเขียวพระอินทร์ครับไม่มีพิษจะบอกว่ามีพิษก็ได้แต่ พิษอ่อนมากครับอ่ากัดคนไม่เป็นไรพี่
อ๋องั้น
ปล่อยให้กัดได้เลยครับ
งั้นเรามาแกล้งกัดคนดีกว่า แล้วอย่างนี้พี่ปล่อยไปทั่วไปได้เลยไม่ไม่ผิดกฎหมายไม่ดราม่านะครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
โอเค
ปกติมันจะอยู่ตามต้นมะม่วงชอบกินพวกจิ้งจกตุ๊กแกอะไรพวกนี้พี่
อ๋อโอเคได้พี่โทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรกลับไปนะขอพี่ปล่อยไปแป๊บนึงนะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเราไปปล่อยมันมีบ้านอยู่ตรงนู้นหลังหนึ่งหกชั้นนะครับพี่
ว่าบ้านหลังนี้ดีกว่านะ
ฝากเขาไปเขียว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 ฝากพี่เขามาฝากฝากออติมัสพาม
นี่ไงเขียวเขียว ใช่ฝากเขาไปทิ้งผมว่า
อะไรนะออติมัสพาม
เราปล่อยเขาไปในสวนเราไหม
เขาบอกว่ามันไม่อันตรายอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวไอ้ส้มจะกรีดเท่านั้นแหละ
เอาตรงนี้เลย
เอาเลย
เอาเร็วลุก
เดี๋ยวเขาออกแล้ว
เราเกียมวิ่งกันเหมือนเดิมนะครับ
ตอนนี้นะครับทุกผู้ชม
ไปแล้วบ๊ายบาย
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
ไปลูกพ่อ
มันจะกลัวอะไรบ้างมายวัน
จัดไปดิพี่เอา ไหนแล้ว
เราปล่อยไว้ในออฟฟิศของเราเองนะครับไม่ได้ไปปล่อยที่ไหนนะครับเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศดูแลกินพวกตุ๊กแกจิ้งจกและทั้งหลายนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของระบบนิเวศแล้วก็เรามาอยู่อย่างเงี้ยมันก็ต้องแชร์กันแหละสังคมนะไม่ใช่ว่ามนุษย์จะเข้ามาก่อสร้างแล้วก็ไม่นึกถึงเพื่อนร่วมโลกเลย ดีนะอย่างเงี้ย
<laughs>